เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนาม SCG Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับ มีฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 7 ประจำฤดูกาลนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมแข้งเทพ Bangkok United ครับ อันดับในตารางของทั้งสองสโมสรนั้นเรียกว่าคู่คี่สูสีกันเลยทีเดียวนะครับแบงคอกอยู่อันดับที่ 6 มี 11 คะแนน ส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็มี 11 คะแนนเท่ากันอยู่อันดับที่ 7 จะต่างกันก็ในเรื่องของผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นเองล่ะครับ คู่นี้ทำการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะดึกนะครับ ช่วงเวลา 20 นาฬิกา หรือ 2 ทุ่มนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ทำให้โปรแกรมการถ่ายทอดสดนั้นจับทั้งคู่มาอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางเข้าสู่ภายใน SCG Stadium นะครับ ก็มีแฟนคลับตัวเล็กๆนะครับ มาขอลายเซ็นพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเคลตันซินบา พี่ตองกวินนะครับ มาริโอยูรอฟสกี้ ผลงานในลีกของ ทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เกมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็เพิ่งจะบุกไปแพ้ทีมสุพรรณบุรี FC มา 2-1 นะครับ แต่ว่ากลางสัปดาห์ก็มาทำได้ดีในฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพนะครับ เมื่อบุกไปเอาชนะทีมสงขลายูไนเต็ดมาได้ 1-3 ส่วนทีมแบงคอก ยูไนเต็ดนั้นผลงานในลีกนะที่ผ่านมาก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถถล่มเอาชนะทีม BEC เทโรไปได้ 3-1 และกลางสัปดาห์พวกเขาเจอโตโยต้าลีกคัพนั้นบุกไปเอาชนะทีมราชประชามาได้ 2-0 ครับ ก็เรียกว่าทีมแข้งเทพอยู่ในฟอร์มที่กำลังดีทีเดียวเลยละครับ ก็เป็นธรรมดาธรรมเนียมทุกๆ ครั้งนะครับ ที่พี่ตองกวินเดินทางมาถึงสนามนะครับ จะเข้าไปสวมกอดครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เหมือนเป็นการชาร์จ เติมไฟเติมพลังให้กับตัวเองก่อนที่ช่วงเย็นจะมีเกมการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าสนาม SCG Stadium เนี่ยห่างหายจากการจัดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไปนานพอสมควร ก็เลยทำให้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แฟนคลับกิเลนผยองก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่ภายในสเตเดียมนะครับ ยอดรวมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ 8,900 คนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับเกมการแข่งขันที่เตะกันชนกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเอเวอร์ตันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ในเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือแฟนคลับเยาวชนของทีมกิเลนผยองของเราเริ่มหนาตาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่สนาม SCG Stadium ของเราจะมีเยาวชนเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับเพราะว่า นักเตะพี่ๆในทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆแต่ละคนในการพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แอบเห็นหลายต่อหลายคนเวลาเข้ามาเชียร์ในสนามก็มาพร้อมชุดแข่ง full option เลยละครับใส่ ชุดกีฬาใส่ถุงเท้าใส่สตั๊ดมาอย่างพร้อมเพรียงเมื่อสักครู่น้องวอมนะครับลูกชายของพี่ใหม่ภานุพงษ์วงศาก็ถือว่าเป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> คุณพ่อก็พยายามให้คุณลูกทักทายกับกล้องนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะมาเป็นทั้งครอบครัวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ การเตะช่วงเวลา 20 นาฬิกาก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าสภาพอากาศภายในกรุงเทพมหานคร ค่อนข้างที่จะร้อนถึงร้อนมากเลยละครับแต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเตะ 2 ทุ่มมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆนะครับลมเย็นๆหน่อยๆก็ไม่ร้อนมากละครับ นี่ครับเมืองทองทีวีของเราพาคุณผู้ชมมา ดูในโซนร้านขายของที่ระลึกโซนเวสนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภายใน ร้านขายของที่ระลึกกันนะครับก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเสื้อเก่าๆนี่ก็ลดราคาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเสื้อชุดทีมเหย้า แดงดำเนี่ยฮะก็มีหลายไซส์ให้เลือกแล้วนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนยังไม่มีชุดแข่งขันนะครับก็มาจับมาจองเป็นเจ้าของได้นะครับถ้าเกิดทุนทรัพย์อาจจะไม่หนามากก็ชุดคอลเลคชันเก่าๆก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับ นี่เป็นครอบครัวของพนักงาน SCG นะครับ ก็ว่างเว้นจากการทำงานก็ตามเข้ามาให้กำลังใจ สโมสรที่บริษัทสนับสนุนอยู่นะครับ เนี่ยน้องๆเยาวชนมาจากหลายที่เลยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เข้ามาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับ แฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราหลายต่อหลายคนก็มั่นอกมั่นใจนะครับว่าเกมในบ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะสามารถคว้า 3 คะแนนได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะเจอโปรแกรมหนักๆหลังจากนี้อีกหลายเกมด้วยกันนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจอแบงคอกนะครับกลางสัปดาห์จะออกไปเยือนทีมราชนาวีนะครับ ซึ่งราชนาวีเองก็แพ้ติดต่อกันมาแล้วหลายต่อหลายนัดนะครับก็อาจจะมาเรียกความมั่นใจในเกมที่เจอกับทีมกิเลนผยองของเราก็เป็นไปได้และหลังจากนั้นนะครับสุดสัปดาห์เราก็จะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมโอสถสภา M150 สระบุรีนะครับ นี่คือบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็จับจ่าย ซื้อ พิซซ่านะครับนี่ฮะมีพิซซ่าเจ้าใหม่นะครับมาตั้งที่สนาม SCG Stadium ของเราด้วยนะครับ ยังไม่ได้ไปลองเหมือนกันเลยละครับว่ารสชาติจะอร่อยสักขนาดไหนเดี๋ยวไว้ สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวทางเมืองทองทีวีของเราจะลองไปชิมดูนะครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่ภายในสนาม SCG Stadium กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมดาในทุกๆครั้งนะครับดาแกนทารายิสเองก็จะเดินทางไปปรบมือให้กำลังใจกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่ตามเข้ามาให้กำลังใจในแต่ละนัดนะครับโอ้จะมีป้ายใหญ่ๆจากโซนอุลตร้าด้วยนะครับที่ไว้อาลัยให้กับโค้ชแท็กอรรถพลปุษปาคมของเรานะครับ เดี๋ยวมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันดีกว่านะครับเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์2เซนเตอร์นาโออากิอาโอยามะอาทิตย์ดาวสว่างแบ็กซ้ายเป็นคิมดองจินแบ็กขวาปิยพลพานิชกุลนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับสารัตอยู่เย็นกับตันโก้ดัสกรทองเหลาแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้ตัวรุกฝั่งขวาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ฝั่งซ้ายเคลตันซินวาสลับกับหน้าเป้าธีรศิลป์แดงดาครับ เป็นการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของพี่ใหม่พานุพงษ์วงศาแล้วก็มิก้าชูนวลศรีนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับโค้ชแตกด้วยล่ะครับ ก็เป็นทางแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดได้เขี่ยลูกก็เริ่มเล่นก่อนนะครับส่วนทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นจะบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ครับเริ่มเกมขึ้นมานะครับแบงคอกบุกได้อย่างดุดันเลยทีเดียวนะครับ ฟรีคิกระยะหวังผลของทีมแบงคอกยูไนเต็ดกวินธรรมสัจจานันท์ต้องทุบออกหลังไปครับ และตัวต่างชาติของทีมแบงคอกยูไนเต็ดนั้นความสามารถเฉพาะตัวดีมากๆเลยละครับนี่ฮะมาดูจังหวะ จ่ายให้ทาจู้ฮะโอ้โหยังดี ที่ทาจู้นั้นโหนโหม่งมากเกินไปครับบอลมันเลยไม่ตรงกรอบ ก็เป็นแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดละครับที่มาเยือนแล้วทำเกมรุกได้ดีกว่านะครับเนื่องจากมีความกระหายมากกว่าแต่ว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็พยายามจับจังหวะในการสร้างเกมรุกนะครับ เคลตันซินวาทำชิ่งกับคิมดองจินแล้วคิมดองจินเปิดไปเข้าข้างตะข่ายลูกจ่ายของปิยพลพานิชกุลให้กับธีรศิลป์แดงดาโดนดึงนิดๆจากพานุพงษ์วงศานะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นจังหวะฟาวล์ครับ เอกชัยสำเรครับทำชิ่งกับแกสมี่แล้วแกสมี่ก็ยิงด้วยขวาไปตรงตัวกวินธรรมสัจจานันท์เนี่ยฮะ ลูกซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากเอกชัยสำเรโอ้โหกวินต้องโวยเพื่อนร่วมทีมเลยละครับปล่อยให้ยิง2ครั้งได้อย่างไรนะครับ แม่ โอ้แล้วแกสมี่ครับ ชักศอกใส่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ต้องระวังกันหน่อยนะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์น่ะยังมีอาการบาดเจ็บบริเวณโหนกแก้มทางด้านขวาอยู่นะครับแกสมี่ก็ได้รับใบเหลืองไป ฟรีคิกของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาริโอตักเข้ามา ไปเข้ามือกิติพงษ์ภูแถวเชือกมีการชนกันนิดๆนะครับผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นจังหวะฟาวล์ แล้วลูกสวนกลับของทีมแบงค็อกยูไนเต็ดน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับดีที่กวินธรรมสัจจานันท์ออกมาตัดบอลได้ก่อนมาลุ้นกันนะครับสารัชอยู่เย็นทำชิงกับเครตันซินวาบอลดันลักไปถึงปิยพงษ์ผานิชกุล จะเปิดมาให้สารัชอยู่เย็นอีกครั้งหนึ่งภานุพงษ์วงศาต้องสกัดออกหลังไปจบครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่0-0นะครับครึ่งหลังครับปิยพลวางบอลยาวๆให้กับเคลตันซินวาครับเคลตันเบียดเอาชนะเอกชัยมาได้ครับแล้วรอเพื่อนเติมมีมาริโอเติมมา แล้วมาริโอดึงจังหวะนิดนึงครับไปสุดเส้นหลังจะตวัดเข้ากลางให้กับทิติพันธ์แม่ มีฟ้องว่าแฮนด์บอลด้วยนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าครับ แล้ว เกรตันซินบาผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นจังหวะฟาวล์ผู้รักษาประตูด้วยนะครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกก็โวยผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับว่าเคลตันไม่ฟาวล์หรอ คิมดงจินครับวางบอลยาวๆมาให้กับธีรศิลป์แดงดาแหวกไปได้โอ้โหเหมือนถูกดับเครื่องชนจากมิก้าชูนวลศรีนะครับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับภานุพงษ์วงศาเอาไม่อยู่นะครับธีรศิลป์โหม่งไปได้แต่ว่า มิก้าครับดับเครื่องชนแต่ว่าผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวล์พอไม่ฟาวล์นะครับผู้เล่นของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเหมือนเสียสมาธิเลยละครับ นี่ครับบอสโควิด ก็หลุดมาทางฝั่งซ้ายแล้วจ่ายไปติด ปิยพลผานิชกุลก่อนจะซ้ำด้วยขวาอีกครั้งหนึ่งเสยเพดานตาข่ายเข้าไปให้ทีมแบงคอกขึ้นนำ1-0ครับโอ้ผู้เล่น SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเหมือนช็อตไปดื้อๆเลยนะครับจากจังหวะฟาวล์ของธีรศิลป์แดงดาที่ไม่ได้นะฮะ นี่ครับบอสโควิดเองลากเข้ามาตอนแรกเจตนาจ่ายนะครับแต่ว่าไปติดปิยพลก่อนจะซัดด้วยขวาเสยเพดานตะข่ายเข้าไปจริงๆแล้วก็เป็นการยิงที่ยากพอสมควรนะครับไม่เป็นไรครับ SCG ตามทวงประตูตีเสมอใหม่ลูกตั้งเตะจากมาริโอยูรอฟสกี้ยิงข้ามคานไปไม่ได้ลุ้น กสิเดชเวทยาวงศ์ครับลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งเวลาหลังโอ้โหมองจากมุมนี้นึกว่าจะเสียบตาข่ายแล้วนะครับไปเข้าข้างตาข่ายครับได้เตะมุมครับ แล้วปิยพลผานิชกุลโอ้โหโหม่งไปชนคานเต็มๆแต่มีเสียงนกหวีดดังขึ้นว่าธีรศิลป์แดงดาไปทางฟาวล์กิติพงษ์ภูแถวเชือกมาลุ้นลูกเตะมุมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นาโออากิเอายามะโหม่งไปเข้ามือกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ เตะมุมอีกครั้งของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด นาวากิก็โมงอีกครั้งหนึ่งก่อนจะซ้ำจากวุฒิชัยทาทองที่เปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งเวลาหลังนะครับก็ไปติดบล็อกของผู้เล่นแบงคอกยูไนเต็ดก่อนที่แบงคอกจะสวนจากการยิงของแกสมี่นะครับไม่ตรงกรอบ วุฒิชัยเติมเกมทางฝั่งขวาจะจ่ายเข้ากลางให้กับชนานันท์ป้อมบุปผาบอลมันลึกไปเข้ามือกิติพงษ์ภูแถวเชือก แล้วนี่ครับโรแมนแกสมี่ครับ ฉีกตัวเองไปทางฝั่งขวายังดีที่กวินธรรมสัจจานันท์ยัง super save ปัดออกหลังไปได้ถ้าเกิดโดน 2-0 เนี่ยลำบากเลยทีเดียวนะครับ ชนานันท์ป้อมบุปผาโอ้โหยิงผ่านมือกิติพงศ์ไปได้แล้วแต่มีตัวคุมเส้นของแบงคอกสกัดออกมาได้ครับ มาใหม่ครับเคลตันซินวาวางบอลมาให้กับธีรศิลป์แดงดาในช่วงท้ายเกมนะครับธีรศิลป์รอจังหวะนิดหนึ่งตากบอลไปให้เคลตันและก็ได้ประตูตีเสมอแล้วล่ะครับ1-1ในนาทีที่ 88 ครับโอ้ กดดันอยู่นานนะครับกว่าจะได้ประตูตีเสมอนะครับลูกจ่ายของเคลตันซินวาเปลี่ยนออกมาทางฝั่งขวาบ้างธีรศิลป์ถ่างตัวออกมาแล้วดึงจังหวะรอเคลตันนิดหนึ่งแล้วเคลตันมาจุดนัดพบ เทคตัวสะบัดหัวไปเข้าเสาสองผ่านมือกิติพงษ์ภูแถวเชือกเข้าไป SCG ตามมาตีเสมอ1-1เวลายังพอมีนะครับ นี่เป็นลูกที่3ของเคลตันในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกแล้วล่ะครับ ธีรศิลป์ ทำชิงกับสารัตแล้วทะลักไปถึงธีรศิลป์ยิงสวนทางกิติพงษ์ภูแถวเชือกโอ้โห แม่น่าเสียดายมากๆครับ ลูกนี้น่าจะแซงไปแล้วล่ะครับแต่ต้องชมกิติพงศ์นะครับมาปิดมุมดีทำให้ธีรศิลป์ต้องรีบยิงแล้วบอลมันถากเสาไปนิดเดียวโอ้เกือบแซงครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับคู่นี้เสมอกันไปสุดมัน1-1ต้องไปลุ้นกันในกลางสัปดาห์ต่อครับ